วันนี้เนี่ยผมจะหยิบเจ้า SKS มาปัดฝุ่นกันครับคุณผู้ชม ถ้าเราพูดถึงเจ้า SKS ในเวอร์ชันสต็อกเนี่ยถือว่ามันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะกากเลยฮะ โดย Iron Sight ที่มันไม่ค่อยดีแล้วมันยิงค่อนข้างที่จะดีเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยชอบครับ แต่ถ้าเราแต่งเต็มแล้วเนี่ยมันก็ช่วยได้นิดหน่อยนะ เพราะปืนมันราคาถูก แต่งเต็มไปราคามันก็แค่ราวๆ สี่หมื่น เองถือว่าเป็น snipe carbine ที่คุ้มค่าดีครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้กระสุนเวลสี่ต้องบอกเลยว่าแม่งโคตรแพงเลยนะนัดตั้ง สองพัน กว่า ยี่สิบ นัดก็เกือบ สี่หมื่น แล้วนะคุณผู้ชมนะ แต่ประสิทธิภาพมันก็พอๆกับกระสุน เอส วี ดี เวลสี่ครับที่มันนัดละเจ็ดร้อยนะ คือถ้าเข้าอกสองนัดตายทุกตัว หากเราเทียบกับปืน เอส วี ดี ที่อยู่ในขั้นสต็อกเนี่ย เอส วี ดี จะแพงกว่าเกือบ หกหมื่น เลยครับ แบบไม่ติดเก็บเสียงนะ แต่ก่อนที่จะเริ่มกันเนี่ยผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเม้นให้กำลังใจผมเลยนะ ซึ่งมีน้องๆกับพี่ๆหลายคนก็บอกว่าชอบคลิปผมมากๆครับ ได้ยินแบบนี้ผมก็ดีใจไปด้วยนะ แต่พวกคุณมักจะบอกว่าลงคลิปต่อได้เลยครับพี่อลัน ลงที่ถีเลยครับ ลงต่อได้เลยครับ ขออีกขออีกครับ โอ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อน วันหนึ่งผมเล่นกับเพื่อนแค่สามสี่ตาเองผมผลิตไม่ทันจริงๆนะ แต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับ ผมก็จะพยายามที่จะผลิตให้พวกคุณแล้วกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากกด sub ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Junebiko Shop ร้านบริการเติมเกมมือถือ ไม่ว่าจะเป็นเกม Shooting Extraction อย่าง Arena Breakout เวอร์ชันมือถือและเวอร์ชัน พี ซี สามารถเลือกแพ็กเกจทั้งตู้เซฟและโปรต่างๆ ได้ในราคาถูกกว่าซื้อเอง นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นให้เลือกเติมกับทางร้าน Junebiko Shop อีกมากมาย ราคาถูกปลอดภัย และจดทะเบียนการค้าพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับ บอกว่ามาจากช่อง Allen ด้วยนะ จุ๊บๆ โดยตาแรกเนี่ยไม่มีอะไรดีกว่าการที่ไปลงเป็นผู้แฝงตัวเพื่อจะไป warm up ครับ แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยผมก็รอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะ ไปกันแค่สองคนก่อน โดยเป้าหมายก็คือฟาร์มให้มีเงินครับ
เมื่อเช้ากูเล่นแล้วแบบมีคนเอา SKS เก็บตี้กูทั้งหมดอะแล้วกูก็เลยนั่งหลบเว้ยจนมัน loot เพื่อนกูเสร็จหมดปุ๊บมาเดินมากูยิงมันหลังแตกเลยอะมันน่าจะเสียใจที่หายเลยเว้ย loot loot ของเพื่อนแบบมาเต็มเลยอะแล้วแล้วกูเอาแล้ว
ผมรู้ด้วย
แล้วกูเอาของเพื่อนไปแตกกับบอสอะ
Stable
มีไอ
ใครยิงวะ
มีคนวะ
นั่นไม่ใช่คนใช่ไหม คนอยู่ไหนวะ
มีคน คนสองคนอะมีแบบบอท บอทแล้วก็ไอ้ตรงที่แบบกองฟางที่มันมีกล่องกระสุนปืนอะที่เอวาเคยตายอะจำได้ไหม
เออ แต่ไม่เห็นวะ ไม่มีมุม
มันมันเพิ่งเดินผ่านไปอะแล้วมันมีสแก scav หัวส้มอะ
น่าจะไม่เห็นแล้ว
scav เพลงหัวส้มเฮ้ยอันนั้นใช่บอทนะอันนี้บอท
ตอนนี้คือพวกผมเห็นผู้เล่นครับ แต่พวกผมคิดว่าพวกผมน่าจะวิ่งตามไปไม่ทันนะ แต่สักพักหนึ่งเนี่ยปืนมันก็ดังเรื่อยๆ จนพวกผมยิ่งสนใจมากขึ้นครับ หลังจากที่เห็นผู้แฝงตัวคนอื่นๆเนี่ยก็เริ่มวิ่งไปตรงบริเวณนั้นนะ พวกผมก็เลยไปด้วยเลยครับ
กระโดดไม่ได้ไงวะ
อยากไปดูไหม
เออไปแวะดูหน่อยดิ
มีคนวิ่งไปแล้วอีกสองคนอ่ะ
ตรงไหนวะ I don't see shit.
น่าจะผู้เล่นอ่ะ น่าจะ ผู้เล่น
I don't see shit.
ข้างหน้าเราสองคนอ่ะเห็นไหม
ไม่เห็นอะไร
มี player ตายตรงนี้ด้วยวิ่งไปดูไม่เสียหาย
เนี่ยดูแค่ส่องแค่ตรงเนี้ย
อืมสองไปเลย มันกูเห็นคนอยู่ชั้นสองหรือเปล่าดูดิ มันไปบ้านในตรงนั้นแล้ว
โอ้ยเหี้ยไม่เห็นหรอก ไหนลงถนนกัน เห็น เห็นตัวหนึ่ง
ไอ้กูเห็นคนแล้ว
เออกั้นหายใจไงวะ
เฮ้ย
กูกูยิง scav ไปตัวหนึ่ง ใช่ scav วะ
เฮ้ย scav เพเฮีย
ใคร
ไอ้นิวกูโรมันลูกศรยิงกูจะตายแล้ว
อยู่ไหนวะ
เนี่ยเล็งมาเล็งมาที่กูเลย
กูเอ้ยกูไม่เห็นมันมันหลบหลังรถตู้
เออมึงรอยิงมัน รอยิงมันกูตายไปแล้ว
เออ
ปืนขยะจริงๆด้วยเฮียไปทางขวาหน่อยไป เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
เอ้ยกูกูเห็นละ
เออ มันจะเก็บของ พี เอ็ม ซี อ่ะมึงรีบยิงมันก่อนที่มันจะรูทไปหมด อืม รูทไปแล้ว
อ้าวแล้วไม่ใช่มึงเนี่ย
เออ
หมดยัง
แล้วไปเก็บของ พี เอ็ม ซี ไป
ต้องบอกว่าผมดันไปด้วยความมั่นใจเต็มร้อยครับ แต่ไปเจอสไปกับลูกซองนะก็เลยตายไป แถมปืนนี้มันโคตรกากเลยครับคุณผู้ชมนะ พูดจริงๆนะเป็นปืนที่ผมเกลียดที่สุดแล้วแหละในหมวดหมู่ เอส เอ็ม จี ทั้งหมดอะ
ได้
เป็นปรสิต
ได้เพื่อนไปหน่อยอย่างน้อยกูก็อุ่นใจขึ้นเว้ยเล่นคนเดียวแล้วแบบโอ้ยเฮียนรกชิบหาย
เหงาอะเครียดเครียด
ไปไหนก็ไปไหน เครียดดิเฮียไปไหนก็กลัวไปหมดนะ เจอกันวิ่งมาสี่ตัวนี่คือกูแบบกูโยนปืนทิ้งแล้ววิ่งหนีเลยกูเล่นแบบกากมากเลยเว้ยกูแบบค่อยๆย่องไปอีกจุดหนึ่งอะแล้วก็ค่อยย่องไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็ดูจนแบบผ่านเวลาผ่านไปอะ
เอา เออ กูกูเดินไปอะเดินไปแล้วก็ขอขอให้พระเจ้าแบบประทานเสียงมันมาก่อนกูกูจะได้หยุดอะหยุดแล้วก็ฟังอะ
ได้ทำไง
กูไม่ชอบจุดเกิดแถวนี้เลยอะ
รอว่า
เริ่มมาตาแรกเนี่ยพวกผมก็เกิดด้านขวาสุดของแมปไปนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนกันดีครับ ก็เลยพยายามที่จะมองดูรอบๆว่ามีใครวิ่งผ่านไปไหม แต่มันก็ไม่มีนะ ก็เลยฟาร์มไปก่อนฮะ
เครื่องบินเคลียร์
ไม่มีแบสเตที่ไหนอยู่แถวนี้ใช่ไหม ฟาร์มของนิดหน่อยแล้วกันนะโอ้ แล้วนะแล้วเอ้าแล้วทำไมนี้ อ่ะถอดออกไปได้ขอบคุณมาก ไปตรงไหนดีวะเนี่ย
นั่นดิ ไปหาแคมป์สไนมั้ง
ถ้าจะไปก็ต้องไปทางนั้นเดี๋ยว เดินขึ้นไปทางกลับไปทางแล้วดีกว่าปะคนในตรงนั้นมันน่าจะไปกันแล้วล่ะ
อืม
หรืออาจจะไม่มีคนเกิดก็ได้
ไม่ยากนะมึงแค่หาโมสินกระสุนแดงแค่นั้นแหละ
กูไปดักตรงจุดเดิมดีไหมจุดที่แบบคนมันผ่านอ่ะ
ไปดิ
ขอรู้ตรงนี้หน่อยแล้วกันหวังว่ากูจะไม่โดนยิงตายนะมึงได้เอา safe กันมาใช่ไหม
เอามา
ไม่เลย
แล้วมึงไม่เอามา safe ฟรีอ่ะเดี๋ยวมันก็หมดวันอยู่แล้วข้างบนนั้นกูไม่เห็นอะไร
อืม จะดักตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่ข้างหน้าก็มีแต่บอทอ่ะน่าจะไม่มีคนเกิดข้างหน้าเราอ่ะ
ใครเบิ้ลรถเฮียข้างบ้านกู
มันก็ลงไปตบเดี๋ยว
โอ้ยเฮีย ตบกูก็โดนเนี่ยโดนมีดสับ
เฮ้ยกูเห็นคนว่ะ
ตรงไหน ระบุตำแหน่ง
อ่าตรงหินหินแตกอ่ะหินแตก
ระยะเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งน่าจะถึงร้อยห้าสิบ
โอเค วิ่งได้
ต้องหินแตกไม่ใช่เป็นบอทหรอ
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้เป็นคนเป็นคน
กระสุน
ไม่รู้ว่ามันเห็นกูไหมเหมือนมันเห็นอะ
ตอนนี้กูใช้กระสุนกากอยู่
นี่ก็มันโผล่มันโผล่มาอยู่น่ะ มันเห็นเรานะระวังด้วย
ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าพวกมันเห็นพวกผมจริงๆไหมแต่แน่นอนครับว่ามันทำตัวเหมือนเห็นนะคุณผู้ชมนะผมก็เลยไปอยู่ในพุ่มแล้วก็รอให้เขาโผล่มาครับ
เฮ้ยบอดมันเกิดตรงข้างหน้าเลยเว้ย
โอ้ย กูว่ามันไม่น่าเห็นมึงนะ หินแตกไหนวะซ้ายขวา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบอดมันแอร์โกเนี่ย
เอออ๋อ
เนี่ยตายแล้วเนี่ย บอดตายไปแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
โอ้ยเฮีย stamina กูหมดปะ
นอนเนี่ย
ตรงแถวนี้เหรอ
เฮ้ยมันโผล่มันโผล่ไอ้เฮียมันโผล่แล้วมันก็
โผล่ตรงไหนวะ เห็นแล้วนั่นน่ะยิงเลยมั้ย
เออรอรอให้เห็นหัวเฉยๆอะ
นั่นน่ะกูเห็นเดินอยู่ไหนมึงไม่เห็นเหรอ
เออเห็นดิมันไม่อยู่มันมันอยู่ไม่นิ่งไง
เอาเลย
ตายแล้ว
กาดแดม เอ้ยศพไหลวะ ศพไหลวะ
เห็นศพมันอยู่ที่เดิม ไม่รู้ว่ามีเพื่อนไหมน่าจะมีแหละดูทรงแล้ว
อ่ะเอาแม็กมึงคืนไป
กูกูกูไม่ได้ใช้เอาไปเลย ไอ้ว่าอยู่ตรงหินที่กูตรงนั้นปะ
ตรงไหน
อืม
ตรงแถวนี้เหรอ
เดี๋ยวกูไปนอนตรงที่เดิมกูก็ได้ส่วนไอ้นิวมันก็เฝ้าศพมันไปเผื่อเพื่อนมันมาเก็บ
อืม alright แล้วถ้ามีคนมาตรงกูก็ไม่มีใครช่วยกูได้โอเค
ไม่ไม่มีใครมาข้างหลังมึงหรอก
ตอนนี้ก็ไปดักที่ Factory กันครับคุณผู้ชม ก็รอไปค่อนข้างที่จะนานนะ แต่เหมือนไม่มีใครมาเลยฮะ แถม Factory มันก็ดูเงียบๆ ผมก็เดาว่าน่าจะไม่มีคน เพื่อนผมก็บอกว่ามันอยากเข้าไปในนั้นครับ ก็เลยเข้าไปฟาร์มซะเลยครับ
กูไม่มีปืนที่จะแบบบุกเข้าไปข้างในได้อะกูไม่อยากเสียลูกกระสุนของกูกระสุนกูมันแพง
ไอวานไอวานำ
โอเค
อูริเซกะ
ตายข้างบนปะ
อืม
ขอกระสุนมันหน่อยแล้วกัน
เคลียร์ด้วยนะบนบนไอ้อันนั้นยังไม่ได้เคลียร์นะ
ปล่อยปล่อยไว้ปล่อยไว้ตัวตัวข้างบนปล่อยไว้นะเผื่อคนมามันจะได้ยิงแล้วมีเสียง
ลงไป เราเข้ามามันยังไม่ยิงเราเลย เอ้ย
เอาเอสหกมานี่เลย
ยิงเลยเพื่อน เชิญเลยเพื่อน
เฮ้ย
ยิงแล้ววะ
เฮ้ย
ออกไปไหม
โอ้ยมันเอาแขนกูไปอีกแล้วอ่ะ
ขึ้นไปไหม
อืม มัน sniper มันเดินผ่าน
แค่เดินผ่านหรอวะ
อืม
เป็นไปได้หรือ
แต่มันน่าจะได้ยินเสียงเรายิงในเนี้ย
Extra surgery kit เออกุญแจแพง
กุญแจอะไรอะ
ตอนนี้เนี่ยก็คือมีตัวสไนอยู่ข้างนอกครับคุณผู้ชม แต่ส่วนตัวเนี่ยผมเดาว่าเขาน่าจะออกนะ ถ้าหากเขาดักพวกผมยิงก็พวกผม <laughs> มักจะออกตอนท้ายเวลาครับ เขาก็น่าจะอยู่ดักได้ไม่นานหรอก ท้ายเนี่ยผมก็ฟาร์มในนี้ไป แต่มันก็ไม่มีของดีอะไรเลย คือมันไม่มีอะไรดีจริงๆนะคุณผู้ชมนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็รีบขึ้นไปเก็บศพที่ยิงตัวข้างบนครับ
บอดตายยัง
แรงแรง บอดโหดจังวะ
ยัง
บอดโหดเกิน
อืมกอดโหดจริง
อันนี้เสียงใคร
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ใครยิงวะ
อะไรอันนี้มันคืออะไรอะบอทเหรอ
นี่อะไรอะ
โอ้ยบอท
เสียง อุ้ยไม่ตายด้วย
มันอยู่ไหนอ่ะ
ทำไมมันวิ่ง กลางถนนนะ
กูจะปาควันไปทางนั้นแล้วกันนะทางทางที่เราวิ่งมาโอเคไหม
โอเค
มันจะได้คิดว่าเราจะออกทางนั้นกัน
มันจะสไนตรงไหนได้บ้างวะ บนหินเหรอ ออกมา
โอ้ยกูวิ่ง
ก็
ไปเลย
มาแล้วไอ้เหี้ย
ไปดีก็ไปดีไอ้เหี้ย
ไปเลยข้ามไปทางไหนซ้ายหรือขวา
ข้ามถนนนี้ไปเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยมัน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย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 
นอนก่อนขอนอนก่อนกูเจ็บ แขนกูหายไปเลยเฮ้ย
เหลือหกนาทีเหี้ยกูจะไปเอาศพทันไหมวะต้องรีบวิ่งขึ้นไปเอา ยินดีด้วยมีคนรูท ของกูไปแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยกูเกิดแล้วอ่ะกู กูอยู่โอ้ย กูอยู่ กูอยู่เนี่ย
มาดิวะ
ไหนดูซิมีอะไรเฮ้ยกูมีระเบิดมือด้วยลูกหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้ก็มาลงผู้แฝงตัวอีกครั้งหนึ่งครับ รอเพื่อนไปทำธุระนะ ก็เลยลงค่าเวลาครับคุณผู้ชมนะ แต่ตอนนี้ก็ก็มีผู้แฝงคนอื่นวิ่งมาผมก็ไล่ยิงมันครับ ตามสไตล์ผู้ผมเลย
เฮ้ยมันมีคนอยู่ตรงแถวทุ่งหญ้า Scav เพสองตัวเลยนิว
รอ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 
มันวิ่งไปทางนั้นมันวิ่งไปทางนั้น
ยิงไหมยิงไหม
ยิงอะไรลูกซองจะเอาอะไรยิงเขา
เฮ้ยมันอยู่ที่โล่งขนาดนี้เฮ้ย มึงดูดิ
โอ้
มึงดูมันเอ้ยมันฆ่ากันแล้วเอาเลยไหม
เอาอะไรอะไรมัน
เนี่ยมันยืนให้มึงยิงเลยเนี่ย
ไหน
นี่นี่เนี่ยไอ้เหี้ยนั่นแหละ
โอ้ยิงไม่ถึงหรอก วิ่งไปไปหามันดิ
มามามา
วิ่งไปหามันเดี๋ยวกูใกล้ถึงวันแล้วดู เอ้ย เฮ้ยเพื่อนระวังนิวมันมีเพื่อนมันล้มแล้ว อันนั้นเพื่อนมันเหรอ
ไม่รู้ว่ากูยิงใครไม่รู้ที่เดิมอะ
แล้วที่มันล้มเมื่อกี้เหรอเอามันหมอบดิ <laughs> เอ้ยกูนอนกูนอนหมอบในพงหญ้าเดี๋ยว
เราแม่งก็เดินมา ยังไม่ได้ต้องเข้าระยะยิงก่อนเนี่ย
ไปโมเทลปะ เฮ้ยกูลืมไปเลยว่ากูกูมีระเบิดนี่
In the name of Roboute Guilliman
กูชอบไอ้นั่นไอ้ไอ้เฮียเดดวอช
เฮ้ยมี
ยิงไหมยิงเลย
เรียกว่า
โอ้ยเอ้า
This is
อะไรมันเป็นไร
chapter ไหนวะกูจำไม่ได้
กระสุนหมด
เดดวอช ไม่รู้อ่ะมัน
อ๋อไอ้
ไอเฮียนี่เหมือนคนเลยวะ
จำไม่ได้ว่า
นิว
chapter ไหน
อยู่ด้านบนทางซ้ายอ่ะคนแน่นอนเลย
ตรงไหน อุ้ยเฮียนัดเดียว กู กูกระโดดอยู่เว้ยมัน เข้ากูนัดเดียวเลยว่ะ
โอ้ยเฮียระเบิดระเบิดติด
เชี่ย
This ground in the name of time
We hold this ground
โอ้ยเย้ย
ทำไมมัน
เฮ้ยเฮียกูดูคิวเคไม่ทันไอ้เหี้ยนั้น
วุ่นวายกันเดียว
โอ้
<laughs>
มึงเนี่ย
มาดูได้ว่ามีคนเกิดข้างหน้าเราไหม
ตอนนี้ก็จะเป็น raid สุดท้ายของพวกผมครับแน่นอนว่า raid นี้ได้บวกกันอย่างแน่นอนในระยะประชิดเลยนะคุณผู้ชมนะซึ่งเปิดมาเนี่ยผมก็กลัวว่ามันจะมีคนอยู่ทางด้านซ้ายหรือไม่ก็ด้านหน้านะครับผมก็เลยแอบฟาร์มนิดหน่อยแล้วก็วิ่งขึ้นไปทางด้านขวานะแล้วก็เฝ้าดูว่ามีคนจะมาไหม
ก็ทางด้านซ้ายมันอาจจะมองเราได้ก็ได้นะ ระวังด้วยกูไม่ค่อยกล้าเก็บเท่าไหร่อ่ะ กูวิ่งผ่านไปเลยแล้วกัน
อืม
เก็บแม่ง
ไอ้เหี้ยวายอยากตาย ตรงนี้มันคนเกิดใกล้กันเลย
โอ้ยเฮียนี่วะของในแม่ง ส้นตีนหมาจริง
มันจะมีคนขึ้นไปแล้วยังวะเนี่ย
ไม่รู้เลย กูรอสักหนึ่งนาทีก่อนมีใครจะมาเอา airdrop ตรงนี้ไหมเหมือนจะไม่มีใครมาเลยอะไปต่อกันเถอะปะ
อืม
มันลงยังไงให้ถูกนะตรงเนี้ย
ลงตรงน่ะ เล็งตามหินไปเลยน่ะ
อย่าอย่าผลักอย่าผลักกูอื้อ
จะได้ นี่เลย
มันจะ มันจะมีใครแอบอยู่ตรงพุ่มหญ้าดูเราไหม
ไม่รู้
แล้วเราขึ้นมาอย่างนี้เลยเราสดๆอย่างนี้เลย
อืม
เราโสดอยู่แล้ว
มีแค่บอทยิงกูอะไอ้เหี้ย
ด้านหลังโอเค
เออเชีย บอดด้านหน้าโอ้ยเฮียโดนสองดอกเลยยิงเลยไหมบอดด้านหน้าเนี่ย
โอ้ย แขน หายเลยวะ
ยิงไปเลย
กูรักษาแขนกูก่อน
เป็นไปไม่ได้ที่มันจะย่องขึ้นมาเฮียทานมัน
แกมไอ้แกมน่าจะยิงมัน
<laughs> มาที่เราไอ้เฮีย
มึงเป็นไรวะ มึงเป็นไร
กูเฮ้ยเฮ้ยกูกูได้ชีต้าว่ะเฮ้ย
สวัสดี
ชีโต้เหรอ
เออกูได้ช
เสียงเหมือนี
ได้ชีโตสมา
React to contact
มันไม่ตายวะ พอตายแล้ว
จะไปดักตรงไหนนะ
ก็สถานที่นี่ไงคือสถานที่ดักละ
ต้องกู
อะไรอะไร เป็นเหี้ย เหี้ยรันเหรอ
ไอชาติหมามึงเอา SKS อะไรของมึงมาให้กูให้หมดพวกมึงดักไว้นะกูจะฟาร์มเองนี่คือคำสั่งของหัวหน้า leader
มันหนักไว้ก็เฮียแล้ว
หัวหน้า squad
ฟาร์มอร่อยอยู่นะเฮ้ย
เดี๋ยวกูลงไปเปิดตู้เซฟเองมึงเฝ้าไว้นะถ้า ถ้ามึงเฝ้าไม่ดีนะเราก็จะตายกันหมด
ไอ้พวกโสโครก
ใครมันถอดกระสุนอะไรวะกูได้ยินนะเว้ย กระสุนกระสุนนัดละพันสิบนัดได้หมื่นหนึ่งโอ้ราคามึงกระจอกมากใครจะเปิดตู้เซฟวะ มึงเปิดตู้เซฟเร็วหน่อยฮะ อ่า
ก็ตอนนี้ฟาร์มฆ่าเวลาไปนะครับก็ <laughs> ก็ตามสไตล์ผมนะคุณผู้ชมนะสั่งเพื่อนส่วนตัวเองก็ฟาร์มแต่จริงๆก็คือผมฟาร์มแล้วผมก็บอกเพื่อนครับว่ามีอะไรบ้างแล้วผมจะเอาไปแบ่งให้แต่แน่นอนครับระหว่างที่ผมฟาร์มเนี่ยผมก็จะกะขึ้นไปดักนะแต่ผมทำพลาดครับผมเผลอตกลงไปชั้นล่างนะ
ไป challenge มึง
ถ้าจะขึ้นวันนั้นมึงอย่าลืมถอดกระเป๋าเลยนะ
ไม่มีมุม ตรงนี้ไม่มีมุมสไนเหรอ
เหมือนกูได้ยินเสียงคนวิ่งขึ้นมาจากด้านหลังเลยอะ
หลังนะปล่อยมันมา Let them come
ถือว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีครับคุณผู้ชมผมเผลอตกลงมาแล้วก็ได้ยินเสียงคนพอดีเลยฮะก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ position ที่จะหลอยเขาจากด้านหลังแล้วครับ
มันมีเหมือนเสียงเดิน
กูลองไปช่วยมัน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้ยช่วยยังไงดีวะ
ไม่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 โอ้
ปล่อยปล่อยให้มันขึ้นมาไหม
มันมันมันกำลังขึ้นไปแล้ว
ปล่อยให้ขึ้นมาโอเคไอ้วาระวัง
มันมันมันย่องไปแล้ว
มึงยิงมันนะ
อืม
โอ้ยเหี้ยวะ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าตายไหม
กูล้มกูล้มช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กูไม่เห็นตัว
อืมอืมอืมมันเจ็บอยู่นะ
มันอยู่ตรงไหนวะไอ้วะ
ประตูหลักประตูหลัก
ประตูหลักคือประตูไหน
ตรงกูเนี่ย
ประตูใหญ่อ่ะเออเออพามาอยู่
กูตรงกู
ตอนนี้ผมจะรีบวิ่งจะไปช่วยเพื่อนครับคุณผู้ชมแต่ปืนผมนี่มีแค่ครึ่งแม็กเองนะผมก็ทำใจไว้แล้วล่ะฮะแต่ยังไงเนี่ยผมก็ต้องรีบวิ่งไปช่วยให้ได้ครับ
กูจะจบแล้วกูจะใกล้ตายแล้ว
อุ้ยเหี้ย เข้าหัวเลยวะ มันอยู่ตรงศพกูเลยเพื่อน
มันขึ้นไปเหรอ
มันอยู่ตรงลานแล้ว กูโดนเข้าหัวว่ะ
ตอนนี้คือเสี่ยงมากๆเลยฮะแต่เพื่อนผมยิงเขาเจ็บหนักอยู่ผมก็เลยรีบชุบเพื่อนครับ
เฮ้ย ร้านนั่นแหละมันเจ็บแบบสัสๆเลยอะโดนในวากับกูอะ
กูดักให้มันออกมาแล้วกัน
เอาจริงๆตอนนี้คือผมไม่รู้ position เขาครับผมก็ไม่กล้าเข้าไปข้างในเพราะว่ามุมมันเยอะจริงๆนะผมก็เลยรอข้างนอกครับเผื่อเขาจะวิ่งออกมานะซึ่งเพื่อนผมบอกว่าเพื่อนผมจะขอผ่าตัดแต่จุดที่เพื่อนผมผ่าตัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโจ่งแจ้งไปหน่อยครับจนกระทั่งเขาวิ่งมา
เดี๋ยวกูปาไประเบิดไปนะ
กูดักหน้าหน้าทางออกที่เป็นทางปูนนะ
มันใช้สกา ยิงเข้าคอกูเลย
มันยิงใครอ่ะ
อุ้ยโอ้ ตกโอ้ my god
ชื่อจีนปะ
ชื่อจีนใช่ใช่
เออ เก่งเก่งเกินไอ้เหี้ยนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่กูกู กูจะฆ่ามันได้แล้วพี่ทำไมปืนกูมันปรับเป็น semi เองวะ ปืนกูปรับเป็น semi เองนะเนี่ย โอ้ย
มึงรู้ไหมอีกนัดเดียวกูก็ฆ่ามันได้แล้วโอเค มันจะตายห่าแล้วอะเฮ้ย
เออ เออเออปล่อยอะไรเล่น
เอ้ย ดวงดีนะมึง
ล่าสุดเห็นอยู่ข้างบน
ข้างบนไหนอ่ะ
ข้างบนตรงอ่าข้างบนหญ้านั่นนั่นนั่นเห็นไหม
โอ้ยกระโดดดิไอ้เหี้ยเอ้ย ตาย
ฮิวตัวเองอะเจ็บเจ็บ
กูไม่เก็บปืนลงไปนะแต่กูจะจะเก็บกระสุนให้อะ โอเคไหม
เออ
Like, alright.
ไปลองสแกปกันไป
Bullshit Chinese man.
ไม่เป็นไรหรอกปืนเอเคกูมีเยอะ
เนี่ยถ้ากูมีวอโต้นะมึงตายหาไปแล้วไอ้เหี้ย
ถ้ากูปรับ
<laughs> กูกูมึงเห็นกูเอา เอ็ม พี ไฟว์ มาไหมล่ะ
เออ
เออนั่นแหละเหตุผล
พยายามจะหนีใช่ไหมแต่มันมันไปไม่ได้ยังเดินต่ออยู่โดนยิงครึ่งกับตัวแล้วอะ ยังเดินต่ออยู่กูเห็นอะ เออมึงจะพูดอย่างนั้นก็ได้
เฮ้ยกูกูยิงกูยิงเพื่อนมันไปอีกตัวสรุปมันมีสองตัวเมื่อกี้
ชื่อจีนเหรอ
อืมกูยิงไปสองตัวจริงๆอะ
Oh shit Chinese ang
กูได้เอาจริงกูได้ยินเสียงมันย่องอยู่นะครั้งแรกแต่กูคิดว่ามันเป็นบอทเกิดเว้ยกูไม่คิดว่ามันจะแยกทางกันแล้วมาคนละฝั่ง เราไม่รู้ว่า
แบบ ไม่มีสมองเป็นของตัวเอง
มารู้
ใครให้ทำอะไรก็ทำ
มารู้ตอนที่สายไป อ่ะก็พอนะ
อืม
อืม
ยังไม่ออกจากตรงนั้นอีกเหรอ
ยังอ่ะ
อ่าเดี๋ยว
มึงยิงไปกี่นัดอะ
ไม่รู้อะ ห้าหกนัดมั้ง
กูอยากอยู่ถึงร้อยปี กูยังเห็นคน
ฝันไปเถอะ มึงรอ reincarnate นะ
กูยังเห็นคนอเมริกาอยู่ได้เลยไม่เก้าสิบเอ็ดปีแล้วแดกสลอปปี้โจ
<laughs> มึง ใครจะไปรู้มันอาจจะ reincarnate เป็นอะไรอะฮะ แบคทีเรียแล้วแบคทีเรียของมึงก็คืออยู่ได้เป็นหมื่นๆปีอะ
เป็นแมงกะพรุน
<laughs> ไอ้เหี้ยกูว่ามันเป็นอะไรที่น่าเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยเว้ยชาติก่อนเป็นคนชาตินี้เป็นแบคทีเรียที่มีอายุเป็นหมื่นปี
เป็นเต่าเชื่อม
อันนี้ก็เอาไอ้ปืนไอ้ปืนไอ้วามาเนี่ยเพราะกูไม่ใช่ปืนมันปืนมันมีแค่ครึ่งแม็กอะกูเลยไม่เสี่ยงอะเอาปืนไอ้วามาดีกว่า